เหรียญเทวดานพเคราะห์หรือเหรียญเทวดาประจำตัว เทวดาพฤหัสบดีเทพเจ้าแห่งความยุติธรรมปัญญา เทวดารักษาตัวสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีท่านที่เกิดในราศีธนูและราศีมีนก็จะมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวด้วยเช่นเดียวกันท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีจะมีเทพพระองค์หนึ่งที่คุ้มครองรักษาชีวิตตั้งแต่เกิดจนหมดอายุขัยในโลกนี้คือเทวดาพฤหัสบดีตามพื้นฐานนั้นเป็นผู้ฝักใฝ่ในธรรมะเป็นผู้ฝักใฝ่ในการหาความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิตรักความก้าวหน้ารักการเรียนการศึกษาใฝ่ในธรรมชอบบำเพ็ญเพียรรักษาศีลฝึกสมาธิเป็นผู้รักความถูกต้องรักความยุติธรรมจึงมักเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตตามหลักแห่งการก่อกำเนิดคือครูอาจารย์นั่นเองเทวกำเนิดเทพพฤหัสบดีท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นตามหลักเทวกำเนิดได้กล่าวไว้ชัดเจนว่าพระอิศวรหรือพระศิวะได้นำเอาฤาษีสิบเก้าตนมาบดให้เป็นผงและห่อด้วยผ้าสีแสดปลุกเสกด้วยกำลังฤทธิ์แห่งพระอิศวรประพรมด้วยน้ำอมฤตชุบชีวิตขึ้นมาเป็นพระฤหัสบดีเทพบุตรอุปนิสัยใจคอของดาวพฤหัสบดีก็จะไปตรงกับอุปนิสัยใจคอของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีคือมีแนวโน้มไปในทางความเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตเป็นผู้ที่ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมฝักใฝ่ในธรรมะและรักความยุติธรรมยิ่งนักอยู่ที่ใดก็มักจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ที่แห่งนั้นเป็นคนรักความถูกต้องเป็นบุคคลที่รักความสะอาดมีนิสัยเหมือนครูบาอาจารย์เพราะท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีจะมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวและเป็นผู้ที่ได้รับกำลังของฤาษีสิบเก้าตนตามหลักเทวกำเนิดนั่นเองในเรื่องของดวงดาวพฤหัสบดีกับราศีมีนและราศีธนูนั้นผมยังไม่วิเคราะห์เจาะลงไปเพราะจะเสียเวลาของท่านท่านที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ในเชิงลึกจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งเร็วๆนี้สถาบันพยากรศาสตร์จะเปิดสอนโหราศาสตร์ทั่วฟ้าเมืองไทยแบบไม่มีค่าใช้จ่ายท่านที่สนใจจะศึกษาไว้เป็นความรู้ติดตัวก็ติดต่อได้ที่สถาบันพยากรศาสตร์เพราะเราจะต้องดูดวงตรวจดวงท่านที่จะเข้ามาศึกษาทุกคนทุกท่านก่อนบุคลิกลักษณะอุปนิสัยตามที่ได้กล่าวไปในเบื้องต้นว่าการก่อกำเนิดของเทวดาประจำตัวท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นพฤหัสบดีเกิดจากฤาษีหรือนักพรตทำให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีเป็นคนมีคุณธรรมรักความเป็นระเบียบรักความสะอาดใฝ่เรียนใฝ่รู้เป็นบุคคลที่รักความยุติธรรม รักความเป็นธรรมตามที่ได้กล่าวเป็นบุคคลที่ผู้ใหญ่เมตตาคบค้าสมาคมกับผู้ใหญ่และชอบในสิ่งที่เป็นกฎระเบียบทำให้ดูสง่างามงดงามและเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีเป็นคนพิถีพิถันในการแต่งกายให้เหมาะสมกับยุคสมัยกาลและเทศะเน้นความเรียบง่ายรูปร่างลักษณะของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีก็จะเป็นคนรูปร่างหน้าตาที่เรียกว่าเป็นระเบียบเป็นระเบียบก็แปลว่าไม่สวยหรือไม่หล่อก็ได้หรือจะหล่อจะสวยก็ได้แต่ไม่ปล่อยให้หนวดเขาลกลุงลังเป็นคนที่รักษาความสะอาดสะอ้านเป็นเยี่ยมดูดีสุภาพบุรุษก็จะโกนหนวดให้เรียบร้อยผมก็ตัดให้เป็นระเบียบไม่กระเซาะกระเซิงสุภาพสตรีนั้นก็ชอบความเป็นระเบียบชอบความเรียบง่ายดูเข้ากับยุคสมัยสะอาดตาน้ำจิตน้ำใจของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีก็จะกระเดียดไปในทางครูบาอาจารย์คือชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากบำบัดทุกข์บำรุงสุขคลายทุกข์ให้กับคนรอบตัวเพราะฉะนั้นใครจะมีความทุกข์อะไรปรึกษาพฤหัสบดีได้ทุกข์นั้นจะค่อยๆคลายออกไปและมักจะไม่ผิดหวังมักจะได้รับคำตอบที่เป็นแนวทางของชีวิตที่ถูกต้องผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีเป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดีไม่อิจฉาไม่ริษยาใครเป็นบุคคลที่เสมอต้นเสมอปลายในการคบค้าสมาคมเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนฝูงดุจบุคคลในครอบครัวเดียวกันท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นนิสัยบางส่วนก็เป็นคนรักความยุติธรรมรักกฎระเบียบรักในความถูกต้องอะไรที่เป็นความถูกต้องอะไรที่ถูกระเบียบแล้วพฤหัสบดีใช่พฤหัสบดีทำท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นจะสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดการกระทำที่เป็นมงคลที่ถูกตามกรอบแห่งประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามและข้อกฎหมายท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวมักจะเป็นคนที่ดีจริงใจกับเพื่อนฝูงเป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นพี่ที่ดีเป็นบิดาที่ดีเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีแยกลักษณะเด่นๆไว้ห้าประการดังนี้ครับลักษณะประการที่หนึ่งท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีเป็นคนที่รักความเป็นระเบียบเรียบร้อยรักความสะอาดมีนิสัยเหมือนครูบาอาจารย์ลักษณะประการที่สองรูปร่างมักอวบอ้วนหรือมักจะอ้วนเมื่อสูงวัยด้วยเหตุแห่งพื้นฐานทางโหราศาสตร์ว่าด้วยเรื่องดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวตัวแทนแห่งสมบัติพัสถานและเป็นดาวตัวแทนแห่งความเจริญมั่งคั่งการมีกินมีใช้จึงหมายถึงความอ้วนในทางโหราศาสตร์ด้วยก็ได้ลักษณะประการที่สามเป็นคนตรงไปตรงมารักความซื่อสัตย์ไม่ชอบความอยุติธรรมทุกประการลักษณะประการที่สี่มักเป็นที่เคารพต่อคนที่อยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้น้อยก็ตามทีเมื่อได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีแล้วแล้วก็มักจะมีความเคารพศรัทธาในวัดปฏิบัติในกิจกรรมในสิ่งที่เป็นความงามในการดำเนินชีวิตเรียกว่าชีวิตงามในเรื่องของการเรียนการศึกษาการงานและอาชีพโดยพื้นฐานตามที่ได้เกริ่นได้กล่าวไปแล้วนั้นท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีจะมีนิสัยเป็นผู้ที่รักความเป็นระเบียบเรียบร้อยการศึกษาในเรื่องของคณะรัฐศาสตร์อักษรศาสตร์หรือคณะที่เกี่ยวข้องกับสังคมศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการที่จะไปเป็นครูบาอาจารย์แม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาติก็เป็นเรื่องที่ดี ข้าราชการทั้งรัฐวิสาหกิจพลเรือนเอกชนอะไรก็ตามทีเนี่ยก็มักจะไปได้ไกลและรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าแต่ให้เข้าใจไว้อย่างหนึ่งว่าชีวิตของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีในจุดเริ่มต้นนั้นอาจจะค่อยเป็นค่อยไปและจะไปหวือหวาในบั้นปลายแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมใหม่ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ขอให้อดทนแล้วทุกอย่างมรสุมต่างๆก็จะผ่านพ้นไปท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีถ้าเป็นคนอยู่ในกรอบศีลกรอบธรรมทุกข์ก็ทุกข์ไม่นานร้ายหรือมีเคราะห์ก็เป็นอยู่ไม่นานให้มั่นใจเรื่องราวของทิศทางอันเป็นมงคลและไม่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีทิศที่เป็นมงคลนั้นมีข้อสังเกตคือว่าทิศประจำตัวของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีคือทิศตะวันตกทิศที่ก่อให้เกิดอำนาจบารมีคนเคารพยำเกรงคือทิศเหนือทิศที่ก่อให้เกิดความเป็นหลักฐานหรือความมั่นคงให้แก่ชีวิตคือทิศตะวันออกทิศที่ก่อให้เกิดความวิริยะอุตสาหะขยันขันแข็งมีความมุ่งมั่นบุกเบิกต่อสู้ชีวิตคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมเป็นที่รักของผู้ใหญ่มีคนเกื้อกูลคือทิศใต้ทิศที่เป็นกาลกินีควรหลีกเลี่ยงคือทิศตะวันตกเฉียงใต้จังหวะชีวิตที่น่าสนใจสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับจังหวะชีวิตนี้ก็เป็นช่วงสั้นๆหรือสรุปไว้ยาวๆแต่เป็นไม่กี่ช่วงหลายท่านอาจจะบอกว่าไม่ตรงกับเราเพราะว่าไม่ใช่ช่วงอายุนี้ก็ไปติดตามหาอ่านฉบับเต็มคือดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามร้านหนังสือทั่วไปเร็วๆนี้ครับอายุ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ ปีช่วงนี้เป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวประสบความสำเร็จการใช้ชีวิตคู่หรือเริ่มต้นที่จะครองคู่กับใครในช่วงนี้จะมีความสุขมีความสมหวังจะพบคู่แท้ฟันธงจะมีความสุขในการสร้างครอบครัวมีความสุขในการสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับชีวิตชีวิตจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วอายุ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบแปด ปีเป็นช่วงที่กิจการการค้าประสบความสำเร็จเริ่มต้นธุรกิจอะไรก็จะไปได้ไกลไปได้ดีการค้าการลงทุนนั้นต้องระมัดระวังลูกน้องในองค์กรหน่วยงานการเลื่อนสู่ตำแหน่งสูงเป็นเรื่องธรรมดาแต่ต้องเผชิญกับวิกฤตหลายครั้งและล่อแหลมอยู่พอสมควรโดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์จงยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตความดีความงามเป็นเกราะป้องกันศาสตร์พ้องทุกประการเป็นจุดป้องกันศัตรูอันตรายต่างๆทุกประการเป็นฉัตรแก้วกั้นเกตของท่านอายุ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเจ็ด ปีช่วงนี้มีความเจริญเติบโตในชีวิตทั้งหน้าที่การงานความมั่นคงแต่ระวังจะมีปัญหาสุขภาพอยู่ครั้งหนึ่งควรใกล้ชิดคุณหมอตรวจร่างกายให้ดีทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ไม่เลวร้ายไม่น่ากลัวเพียงแต่ใจต้องดีความรู้สึกต้องดีเอาไว้ก่อนช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบแปด ปีมีปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะโรคที่ทำให้เกิดความรำคาญเช่นโรคภูมิแพ้โรคทางเดินหายใจไขข้อกระดูกโรคกระเพาะโรคลำไส้เพราะฉะนั้นควรรับประทานอาหารให้เป็นเวลาและควรหาโอกาสไปสร้างพระไภสัชยคุรุไวทุริยประภาตถาคตหรือสร้างหมอชีวโกมารภัจหรือมีไว้บูชาก็จะเป็นมหามงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีในช่วงชีวิตนี้คาถาบูชาสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีมีอยู่ว่าอิติปิโสภควาพระพฤหัสบดีจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพทุขังสัพพพยังสัพพโรคังวิรัชเยสัพพลาพังพระวันตุเม และลำดับต่อไปก็จะเป็นภาพพิธีของโหรเรียกว่าพิธีกรรมนพเคราะห์พุทธาเทวาภิเษกหรือพิธีบูชาเทวดาการเชิญเทวดาพระคุณเจ้าจะเจริญชัยมงคลคาถาและหลังจากนั้นเทวดาก็จะมาอนุโมทนาผู้เป็นประธานในพิธีจะจุดเทียนอัญเชิญเทพยดาพฤหัสบดีสิบเก้าเล่มตามกำลังเทพพฤหัสบดีจุดธูปสิบเก้าดอกตามกำลังของเทพพฤหัสบดีหลังจากนั้นให้ท่านพนมมือฟังการอ่านโองการของพระครูภาวนาแห่งวัดป่าธรรมโสพลพอพระท่านเจริญบทขัดและสวดมนต์ประจำวันเกิดของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีเพื่ออนุโมทนาอุทิศบุญให้เทวดาพฤหัสบดีเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กล่าวคำว่าสาธุก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญค้ำจุนให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับสืบไป
ไปจะได้บูชาพฤหัสเทวาด้วยดอกไม้ธูปเทียนสีแสดอย่างละสิบเก้าซึ่งสถิตอยู่ทางทิศปัจจิมชายะชายะอิติปิโสภควาอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศพร้อมด้วยคณะญาติมิตรทั้งหลาย จะขอไหว้พระอีศวรผู้เป็นเจ้าซึ่งเสด็จลงมาชุบพฤหัสเทวาด้วยพราหมณ์ราชครูสิบเก้าคนจึงบังเกิดขึ้นเป็นองค์พฤหัสผู้มีฤทธิ์ขี่กวางทองท่องเที่ยวไปทั่วทิศาและท่านจึงเสด็จมายังเมืองอุตรกุรุทวีปอมรโกยานทวีปปุพพเทหาทวีปและชมพูทวีปแล้วท่านจึงเสด็จมาพิทักษ์รักษาเหรียญพฤหัสเทวา องค์พระสยามเทวาธิราชเพื่อพิทักษ์รักษาคุ้มครองชาติไทยพระพุทธศาสนา องค์พระมหากษัตริย์และพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้สิบเก้าปีเวียนรอบราศี เมษพุทธภะเมถุนกรกฎสิงห์กันดุลพิจิตธนูมังกรกุมมีนต้องหลักต้องจันทร์ต้องประเคราะห์ตัวนอกต้องประเคราะห์ตัวในต้องประเคราะห์ตัวใดๆก็ให้คุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มเสนียดจันไลก็มีชัยยมงคลคุ้มโทษโทสาปารมีคุณสัมปโนติปิโสภควาภควาภควา อรหังอรหังชัยยะชัยยะสัมมาขมาชัยยะชัยยะการุเทวะข้าแต่พฤหัสบดี สีประกายเหลือมเรืองอาภรณ์เหลืองละอองขี่กวางทองเที่ยวพยองเดชเที่ยวเวียนรอบขอบเขตจักรวาลอยู่สถานทิศปัจจิมลุงโลกธาตุขอเชิญเทวราชรับวรามิธูปเทียนดอกไม้วิจิตแต่งตะการของข้าวหวานครบถ้วนล้วนแต่อร่อยรสซึ่งอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศพร้อมด้วยคณะญาติมิตรทั้งหลายปรากฏนามแต่งสังเวยพระเสวยเสร็จสำราญแล้ว ขอเชิญพระแก้วแก่นทวีปรีบเข้าพิทักษ์รักษาเหรียญพระฤหัสเทวาพระสยามเทวาธิราชเพื่อพิทักษ์รักษาคุ้มครองชาติไทยพระพุทธศาสนาองค์พระมหากษัตริย์และพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่ายานาน จงบันดาลความสุขสวัสดีให้บังเกิดมีแก่ชาติไทยพระพุทธศาสนาองค์พระมหากษัตริย์และพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่ายาโลยล่วงปวงศัตรูคิดลาย เลงพินาศโลกภัยอุบาทยายายีพูดผีปีศาจและดาวลาย อย่าลบกวนขอให้ชาติไทยพระพุทธศาสนาองค์พระมหากษัตริย์และพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราประสบแต่ล้วนสิริมงคลเจริญผลด้วยโชคลาภอาบอิ่มใจปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สำเร็จผิดผลดังเจตจำนงเจริญเกียรติที่ยิ่งยงอายุยืนขอให้สดชื่นดังสตะบงกฎแก้วร้อยอยู่หลังชลาแพ้วพ่องน้ำกะเสมโส ที่เตือน
นิทานโตปทายตถาคตัสสะตัสสะปารมิโยทัสสะอุปปารมิโยทัสสะปรมัตถปารมิโย ติตมติงสัมปารมิโยปุเรตวาปัญจมหาปริจจาเคติโสจริยาปจิมภเวกภาวกันติงชาติงอภินิก ขมนัง ปทานจริยังโพธิปัลลังเกมาลวิชยังสัพพัญญุตยานปฏิเวทางธรรมจักกปวัตนังนวโลกุตละธรรมเม ติ สัพเพปิเมพุทธกุเนอาวาจิตวาเวสาริยติกตุปาการันตเร สุ ติยามรติงปริตังกโรนโตอายัสมาอานันทเทโร วิยา กาลญจิตังอุปัตตเปโตอา โกติตตะหเตสุจักวะเลนสุเทวตา ยาสานามปฏิขานอันติยันเจเวสานิยามปุเร โรคามนุสโทภิกขาสัมโพตันติวิธามพยังกิปมันตละทาเป สิดริตันตามพนา มเห ยานิตาปุตานิ
พุทธานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตเลเก เพวะโพธาทุมนาภวันตุโตปิสากาจตุนันตุปาติตังตัสมายิ ตานิสาเมนะสาเปเมตังกโลตมานุติปัจจายติวาจาราโตจังรันติเยปริตัสมาหิเนลากตังหาปมาตายังเกณฑ์เยเวท อิทวาอุรังวาจากเกสุวายังรัตนังมัน
นิตา
นโนสมังอาติตตา
กเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนัง
ตัง
เอเตนะสัจ
เจนะสุวัติโหตุกยังวิลากังอมตังปณิตังยตาจกาสา
ยมุนี
สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเกติตัง
ปิธัมเมรัตนังปณิตังเอ
เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพุทธเสโตปริวานัยสุจิงสมาธิมานันดลิกาญญมาวุสมาธินา
เตนะ
โมนเวจติธรรมิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุ ติโหตุเยปุกลาอาตสตังปัสสตาจาตานิตานิยกนิโหนติเตตากินายาสุขตาสสาวกายเย
สุทิ
นิมหาปลานิธรรมิสังเกรัตนังมณีตังเอ
เตนะ
สัจเจนะสุวัติโหนตุเยโสปยุตตามนัสสาดานเนนะเนกามิโนโกน
ตมะสา
ตนามิเตปฏิปตังอมตังวิกายหลาตามุตานิพุติงบุญญมานอิทัมมิสังเกรัตนังมณีตังเอ สัจเจนะสุวัติโหนตุยตินะเกโลปะตะเวงติโตติยาจโตปิวะเตปิอัส ปะกามิโยจโตปมาณตาปุริสังวตามิโยอริยสัจ
จานิ
เวจปาสติธรรมิสังเกรัตนังมณีตังเอเตนะสัจ
เจ
นะสุวัติโหนตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติกามเมลปัญเยนะสุเต เกญญามิเตโหนนิพุทธาปมาตานะเตปวังอาตมมาดิยานิธรรม รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวาจตาตนะสัมมตาย สุธรรมาจยิตาภวานิสากายติติเวจิเกติตัญญเตลาปตังวาน จิเกนยจโตงปายเยยจเวปโมโตจะจาปิดานานิยภะปก อิธรรมิสังเกรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุกินจาปิโสกัม โรนิปามกังกายเยนวาจายุตเตนะสาวาอภาโปโสตาสปเต ยาภาปตานเทตปตาสโวตาอิธรรมิสังเกรัตนังมณีตังเอ เตนะสวัติโหนตุวนาปะโคเมยตาโบติตาเกเกมานามาเสปตมา เกเมตโตปมังธรรมวลังอเตสเนปานกาเมงบลมังนิตายอิธรรมเมพุทเตรัตนังบณิตเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุวโลวลัญโยวลังอโลงอโนตโลตามวลังเตตยิตามเมโบเตรัตนังบณิต เตนะสัจเจนะตุวัติโหตุกีนังบุรานังนวังนาติสัมภวังวิลา ยติแกภวัตมิงเตเกนะเบจาอวิโลนิจานาเนปันนิติ ยามติโปอิทัมมิตังเกรัตนังมณีตังเอเตนะสัจนะตุวัติโห ตุยานิตโพตานิสมากตานิโปมานิวายานิวาอัน ตถากตังเทวมนุสตโพธิตังโพตังนามาสามตุวัติโหตุยานิตโพตานิกตานิโปมานิวายานิวาอันตเลเกตถากตังเทวมนุสตโพธิ ธัมมังนามาสามตุวัติโหตุยานิตโพ ตานิสมา ภุมมานิวายานิวังอันตะเลเกตตากตังเดวมนุสสโพธิตังสังฆังนามัส สุวัติโห ตุ
ซึ่งเป็นพิธีมังคลาภิเษกเหรียญเทวดานพเคราะห์หรือเหรียญเทวดาประจำตัวครับ ขอให้เทวดารักษาท่าน และนี่เป็นการน้อมนำเอาบุญของเทวดาน้อมนำเอาภาพรูปเคารพของเทวดามาให้ท่านระลึกนึกถึงท่านก็ได้ได้เห็นว่า ปวงชนชาวไทยยังไม่ลืมท่านท่านจะคุ้มครองรักษาคุณใครปรารถนาครอบครองเพื่อร่วมทำบุญสร้างหอประวัติศาสตร์โหรติดต่อสถาบันพยากรศาสตร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ครับ